กระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐเช็กได้ยกเลิกโครงการปรับปรุงรถถัง T เจ็ดสิบสอง M สี่ C Z ซึ่งเดิมทีควรจะได้รับการอัปเกรดและโอนไปยังยูเครน กระทรวงกลาโหมระบุว่าความพยายามในการปรับปรุงล้มเหลวเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ประกอบสำคัญของระบบควบคุมการยิงของ T เจ็ดสิบสอง M สี่ C Z ไม่สามารถซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ได้ ทำให้รถถังแทบใช้งานไม่ได้กองทัพอธิบายว่ามีการทดสอบการควบคุมซ้ำหลายครั้งในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ แต่ทั้งหมดล้มเหลวการทดสอบเหล่านี้จำเป็นต้องทำก่อนจึงจะสามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ ปัญหาหลักคือความแม่นยำในการยิงของรถถัง ส่งผลให้รถถังเหล่านี้ใช้งานไม่ได้จริง และการนำรถถังเหล่านี้ไปใช้งานจริงอย่างเต็มรูปแบบ จำเป็นต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมในระบบควบคุมการยิงทั้งหมด ซึ่งจะเพิ่มต้นทุนของรถถังอย่างมาก และทำให้การส่งมอบล่าช้าออกไปสองปี กระทรวงกลาโหมระบุว่างานดังกล่าวไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ